แล้ว
ตอนแรกวิ่งมาประมาณเท่าไหร่พี่
โอ้ไม่เคยวิ่งเลยไม่เคยวิ่งเลย
วิ่งไม่เคยถึง ไม่เคยถึงเส้น
ใช่เขาจอดออกออกอย่างเงี้ยตลอดเลยไม่เคยวิ่งเลย
เมื่อกี้ออกฟรีด้วย ฟรียับเลย
เออมันต้องประมาณนี้แหละอีโอคือมันรวบยอไม่ได้มันถ้าฟรีมันต้องฟรีเลย
ไม่ใช่มันฟรีเยอะไปคันนี้มันออกหนึ่งห้าต้น
ไม่จังหวะเราไม่มีล็อกออกแล้วเราเผื่อล็อกออกไปเยอะแน่
เออมันมันมันไม่มีร้านออกไง
มันมีร้านเมื่อกี้ออกแปดพันกว่าเกือบตัดอะปั๊ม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 
เอามาดูสลิปไปดิ
นะ
ปั๊มออกเลยเพราะงั้นไม่ไหวมันต้องใช้ร้านยังไงเราก็ต้องใช้บูทออกยางพวกนี้พี่ ถ้าเจอแท็กเหนียวมีกอออกแต่จะไม่กลัว
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยลมเดี๋ยวปล่อยลมอีกแล้วออกแบบเดิม
ใช่
มีเวลาไล่ไม่เป็นไร
แล้วก็ใจเย็น เดี๋ยวผมไปข้างหน้าก่อนนะไปดูแจก่อนพอดีเดี๋ยวขับรถแรงก่อน
เออได้
ไป
เดี๋ยวปล่อยลมเหลือยี่สิบแล้วออกแบบเดิม
ไปข้างหน้าเนี่ยดูรถพี่ก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้
ไอ้บิ๊กนี่ไม่มา
เนี่ยฟรียับเลยมีคลิปถ่ายผมถ่ายล้อ ฟรียับเลย
รถก็แรงอยู่นี่หว่า
อ้าวใครบอกว่ารถวิ่งไม่ได้ผมบอกพี่แต่วันนั้นแล้ว เห็นป่ะ
โอ้ เนี่ยพอต่อเกียร์มัน
ต่อเกียร์มัน
ต่อเกียร์มันหายมันก็เลยบอกจานมันเสีย
อืม พี่พี่ถังเขาจะนึกออกนึกออกนึกออกไหมพอมันหายเสร็จแล้วพอรถมันจะชูด
มันต้องไล่บูทใหม่
พอมันจะชูดเสร็จรถมันเลยเสียอาการแต่ถ้ามันต่อเนื่องมันจะมันจะตรงไปเรื่อย
มันจะตั้งตลอดหน้าตั้งตลอด
มันจะตั้งตลอด นี่หัวมันทิ่มไง
ตกลงวิ่งได้วิ่งเร็วเยอะดีวิ่งเก้า
ผมว่าขับอีกทีหนึ่งอาจจะเก้าศูนย์แล้วนะ
ผมบอกเก้าศูนย์
แค่นี้นะยังไม่ได้บูทเพิ่มนะ
วันนี้วิ่งเก้าศูนย์
เอายกแก้แก้
แต่ต้องแต่ต้องไปแก้ต่อเกียร์แก้อะไรนี่แหละ
ให้จริงๆให้ยกเลิกตัดเกียร์แล้วให้มันยกดึงเข้าโคตรเร็วนะ
ไม่ได้หรอกมันพังเกียร์พังแล้วก็มาซ้อมรถอย่าให้มันพังเลย แค่ ใจเย็นๆทำทีละอย่างเดี๋ยวจะหลงทางอันนี้ปล่อยลมก่อนแล้วให้ลองใหม่
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับกับตูเช่ SPN CODE OF SPEED ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่งาน Street Radial Thailand นะครับ ก็เป็นงานที่สนามคลองห้าวันนี้วันที่อะไรวะ ยี่ไม่ใช่วันที่สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่ธันวาก็วันนี้ก็มันมีงาน ขับรถเล่น ไม่ใช่แต่ตอนตอนดึกมีหลังถนนแต่นี้ก็ผมว่าจะมาลงรุ่น street all-wheel drive แต่เห็นผ่านๆตาแต่คันนี้พกมาห้าร้อยทั้งนั้นเลยไอเราสี่ร้อยคันเดียวเลยแต่ก็อยากเห็นเวลาไงแล้วแท็กเขาโค้ดดีอยู่ก็เลยอยากมางานนี้ก็หาเวลาหน่อยเพราะจบปีแล้วยังไม่เคยเห็นเวลากับเจ้ารถตัวเองเลยไง ก็เลยเอามาสักหน่อยแล้วก็ พี่ถัง พี่ถังก็เอารถมาเจ้า ไอ้เขียว เมกะตอนนะเอามาเพื่อจะหาเวลาเพราะวันที่เราอยู่ที่ซุปอัพใช่ไหมเราไม่ได้เวลาเลยเราหาเวลากันไม่ได้เลยวันนี้ก็เลยพี่ถังก็จะมาไล่เรากันทั้งวันเลย เราก็จะอยู่พี่ถังทั้งวันเลยวันเนี้ยทั้งเล่นรถตัวเองทั้งดูรถพี่ถังอะไรอย่างเงี้ยเออถ่ายคงถ่ายคลิปให้เพื่อนเพื่อนดูอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน let's go มาซ้อมวันแรกเหมือนจะชิบหายแล้วเหมือนคลัตช์จะเหี้ยแล้วอ่ะ เหมือนคลัตช์จะไม่ดีแล้วอ่ะ เมื่อกี้ low boost วิ่งไป หนึ่งจุดสอง บาร์ เดี๋ยวเรามาดู high boost กันดีกว่า แต่ตอน boost บาร์เจ็ดอะไรก็มาลืมถ่ายเนี่ยเพิ่งมาถ่าย run เนี่ยซ้อมมาตั้งหลาย run ซ้อมไปสามสองสาม run นะเหี้ยไม่ได้ถ่าย อันนี้ boost บาร์ห้า ทำไมมันไม่ขึ้นเลยวะ boost เครื่องร้อนมั่ง นี่น่าจะร้อน
สิบสองหก สองจุดศูนย์
นี่แล้วอันนี้คือ เลข qualify run แรก วิ่งโคตรดีดีเหี้ยอะไร <laughs> ดีก็เหี้ย นี่เลข qualify run แรก qualify run แรกในชีวิตเลย กับคันนี้เป็นไง ตอนซ้อมอย่างเท่บาร์แปดบาร์บาร์เจ็ดบาร์แปดเนี่ยตอนแข่งเหลือบาร์ห้าคึกไปหน่อยเพราะว่าร้อน cool down ไม่ทัน ไปเดี๋ยวเราไปดูคันคอที่สองต่อ ระหว่างนี้เดี๋ยวไปถ่ายรถพี่ถังให้ดูก่อน เนี่ยมันเลขอะไรวะเนี่ย เก้าหนึ่งห้าหนึ่งหกสิบฟุตหนึ่งจุดห้าเจ็ดหนึ่ง ความเร็วปลายสองหกเจ็ด เราไปแล้ววิ่งไป เก้าจุดหนึ่ง อะ มาดูร้านนี้ เก้าศูนย์ ขึ้นไหมเนี่ย เฮ้ย เออ วิ่งอะไรวะเนี่ย ออกเกือบดีแล้ว แต่บูทไม่ขึ้นอีกแล้วอ่ะ บูทวิ่งบาร์หกอีกแล้ว เวลารันเมื่อกี้ หกสิบฟุตดีขึ้นนะ เวลาดีขึ้น ให้ได้ไอหมูเลสโซนสอนมา เลเซียนสอนเลยเวลาดีขึ้น แจ๋วเลย แต่มันน่าจะได้กว่านี้อีกเพราะเมื่อกี้สองหรือสามเนี่ยที่แบบ ช้าไปนิดนึง
안녕 하세요
ตัดก่อน เฮ้ยมันเว้ยมัน
สวยด้วยขาว
ขนลุกขนลุกสู้เลย
จะแข่งรถก็แข่งไป
มาดูสายหนองจอกมั่ง ไป ตูดบิดเลย
สามหนึ่งห้าสองหนึ่งค่ะ
เฮ้ยตูดบิดเลย งานเขางานเขา
น้ำมันเหรอ
ไป ไม่ได้วิ่งอีกแล้ว น่าจะน้ำมันด้วย เจออย่าง
ไม้ค้ำอยู่ในรถด้วย
ไม้ค้ำ
อีหยังอะไรบัง
น้ำมันมันรั่ว
จับไว้ให้ก่อน
มาไหนมัน
แปดห้า
อ๋อ บี เอ็ม สายญี่ปุ่น บี เอ็ม เจ เดียว แต่ละคันมาแบบเสียงแบบ มันจะฮืดอะไรขนาดนั้นวะอุ้ย ถึงกับสมัครเบอร์เพิ่มเพื่อจะได้วิ่ง จบเจ้า จบอีกแล้ว เป็นผงเป็นผง
ไม่ได้วิ่ง ข้างเดิมป่ะ
ขวาป่ะ หน้าขวา
มองไม่เห็นหรือเปล่าวะ ถอยก่อนเถอะ หัวแบน
ถอยทับถอยทับถอยทับ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อย่านึกภาพตามนะคะ ว้าวสัญลักษณ์ได้ค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์สอง
ดี ดีเว้ย ไม่เข้า ไม่เข้า เก้าห้าหนึ่งจุดห้าศูนย์เก้า
สามบาห้าครับ น่าจะคัดสามบาห้ามันน่าจะเกินนะสี่บาไง
ไม่เข้า
ปิดไว้สี่บาเก้าผมบอกเลยว่าเกิน ตอนเนี้ย ไม่ใช่สามบาเก้า
โต้โต้
อันนี้ใบล่าสุดใช่ไหม
มันต้องทรงนี้แหละรถเรากำลังอัด
พี่ถัง
แต่ดีหมดเลยหนึ่งสองไม่ดีเลย
หนึ่งสองเนี่ยถ้าเข้าเส้นเต็มมาแปดจุดแปด
นี่
แปดจุดเจ็ดนู่น
ล่าสุด
ใช่ไหมครับ รถตรงเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับไปแก้เราเราต้องเราต้องหาคนมาจูนเองแล้วต้องหิ้วมาให้ให้ท็อปบอกเลยว่าพี่ตัดเกียร์เยอะไปเนาะแก้แก้แล้วก็ลำกันหน้าเส้นเลยอ่ะ
ไหนดูไอ้ไอ้นั้น วิดีโอตอนออกตัวนะ
บูทคัทเสียเสียลงมาเพิ่งเกียร์สามไปเลย
ก็ happy แล้วแหละ
มันแปดจุดแปดเลยเมื่อกี้โอ้โหออกไปหนึ่งสองเห็นเลย มีแต่คนหน้าเส้นออกแปดแปดแปดมันแปดอยู่แล้ว
มาตรงนี้
พอขึ้นเกียร์สามบูทคัท มันแปดอยู่แล้วอีถัง
แล้วนี่เดี๋ยวเรารอแข่ง battle แล้ว ที่หนึ่งเจอที่สี่ที่สามที่สองเจอกันเองแล้วก็ไปแข่ง แพ้แพ้กับชนะชนะทุกงานแข่งก่อนเดี๋ยวไปถ่ายคลิปมันก่อน แต่คลัตช์ผมเริ่มไปอีกแล้วว่ะ เริ่มใส่เกียร์ถอยเกียร์หนึ่งที่อะไรแบบกึกกักกึกกักอย่างเงี้ยน่ะ พอเลียออกอะมันต้องอมออกเนี่ย คลัตช์แม่งใส่ยากอะเนี่ย แม่งเอ้ยเนี่ยแต่ อีโวแม่งแดกคลัตช์อย่างนี้เลยเนี่ย คลัตช์แม่งจากกันแหละไม่จากนี่เรียกว่าอะไรอ่ะ มันกึบอ่ะ แซดบอยเลย พูด พูดยากชักหมดก็ระเบิด แต่คลัตช์ถูกกว่าเกียร์ผากอ่ะ หรือเท่ากันวะ ได้เลย เฮ้ย เออนิดเดียว
แม่งอ่ะ
เกือบแล้ว
ผมเกือบไปแล้วเกียร์สามเกียร์สี่ไม่ไปเลย
เฉียดเฉียด
จริงไวจริงไวไป โอ้พี่แบบอย่างนี้เลยนิดเดียวนิดเดียวห่างแค่
กัดออกมาแล้วอุ้ยนิดเดียว
นิดเดียวนะเอ้ยแต่แต่ของคุณตายมานะมาแบบผมเสียวเลยเห็นแล้วก็หลัง
เจอแค่สองสามเนี่ยโอ้โหมาหัวโดนเลย นิดเดียว
แรงนี่คุณบอกสี่ร้อยโหกว่าแต่นี่มาแบบแรงแรง เฮ้ยแต่มัน
แต่เมื่อกี้ครับรู้สึกเหมือนขับดีสุดทั้งวันแล้ว
แม่งเสี้ยวกันเลยอะ
พี่เห็นแล้วยี่นิดเดียวไอ้สัตว์
เสี้ยวกันเลยอ่ะ
เออชิงได้ออกก่อนอีกนิดนึงนะ มันหัวมันออกพร้อมกันเลย
เสี้ยววิอ่ะพี่
แม่งนะจับมือดีจับมือดี
แม่ง
เอาเนื้อป่า
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเจอกันอีก
สิบสองแปดเหมือนกันอ่ะแต่แค่ต่างกันแค่ข้างหลัง
ตัวท้ายเลยนะ ไปเจอกันเองไอ้เหี้ยเจอกับลูกมาในสัตว์ ชิงกันเอง นี่ผลประกอบการวันนี้สรุปนะแผ่นแรกคือ qualify รอบ run ที่หนึ่งรอบที่หนึ่ง แผ่นที่สอง qualify รอบที่สอง อันนี้แผ่นที่สามเป็น battle รอบที่หนึ่ง แผ่นที่สี่ เป็น battle รอบที่สองก็คือชิงที่สาม นี่ โอเค กับการ เสียสละ กับการวันนี้ต้องเสียสละคลัตช์ไป แต่ก็ไม่ถึงกับลื่นหรอกแต่แม่งต้องรอสักพักอะ คลัตช์มันร้อนมั้งแม่งแบบเข้าเกียร์ยากเข้าเกียร์ถอยหลังแทบไม่ได้อะ เข้ายากอะเป็นปกติเลยทุกทีที่ ไปซิ่งงานแม่งก็เป็นอย่างเงี้ย เออ เวลาเนี่ย สิบสองแปดสิบสอง ดีสุดก็คือ สิบสองเท่าไหร่ สิบสองสามเจ็ดสี่นี่ดีสุด เอ่อหกสิบฟุต ดีสุดก็คือ battle สุดท้ายอะ battle นี้ที่สามหนึ่งแปดเก้าเจ็ด โอเคถือว่าดีแต่ boost มันไม่เต็มแล้วอะ boost มันไม่ได้บาร์แปดแล้วอะ มันได้บาร์หกบาร์ห้าอย่างเดียวเลยอะ ก็ วันนี้ก็ น่าจะได้ถ้วยที่สามมั้งไม่รู้อ่ะ น่าจะได้ถ้วยที่สาม แล้วเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ ถ้ามีตังค์ ก็จบกันไปแล้วครับวันนี้ที่พาวิ่งเล่นงาน Street Radial Thailand นะ ก็ ขับจริงจังครั้งแรกเลยแบบครั้งแรกเลยที่เหลือแม่งหลังถนนมั่วซั่วหมดเลยนี่จริงจังครั้งแรกแบบเห็นเวลาที่ทำมา step นี้สี่ร้อยม้ากับหกตัว กับของมือสองทุกอย่างเลยเออ ประมาณดีสนุกดี ก็เวลาดีสุดก็สิบสองสาม สิบสองสามเจ็ดสี่เออ อ่ามันมันกันไปครับก็ขอบคุณที่ติดตามเชียร์ กันกับคลิปนี้นะแล้วก็ ฝากติดตามรถพี่ถังด้วยกับ อี โว หก ว่า step ต่อไปจะทำแก้ไข กันบ้านเยอะกันบ้านเยอะเลยจากที่มาหาเวลากันวันนี้เดี๋ยวก็ไปต่อเก็บแก้ไขอะไรกันบ้างเราจะตามหาแปดต้นกัน แล้วก็เราค่อยไปจี้ตูดพี่น้อยกันต่อ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย ที่สามก็มาถ้วยแรกในชีวิต เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ ไปกันต่อครับผม